ดวงชะตารายวัน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านอาจรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัว โคจรพักรองสา ถอยหลัง ทำให้เกิดความล่าช้า การต้องกลับไปแก้ไขงานเก่า หรือรู้สึกถึงภาระความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จึงยังไม่เหมาะ การงาน การงานจะมีแต่งานเก่าๆ หรืองานที่เคยมีปัญหาวกกลับมาให้ท่านต้องแก้ไข การประสานงานกับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจ อาจไม่ราบรื่น หรือการช่วยเหลือที่เคยหวังไว้ ถูกเลื่อนออกไป การนำเสนอผลงานหรือโปรเจกต์ใหม่ ยังไม่ได้รับการอนุมัติง่ายๆ ต้องใช้ความอดทนสูง การเงิน การเงินชะลอตัว รายรับที่คาดหวังไว้ อาจถูกเลื่อนออกไป การเจรจาด้านการเงิน หรือผลประโยชน์ยังไม่บรรลุผล ธุรกิจกำไรลดลง ควรระมัดระวังการใช้จ่าย และไม่ควรลงทุนในวันนี้ เน้นการรักษาสภาพคล่องทางการเงินไว้ก่อน ความรัก คนโสดอาจจะได้พบเจอคนเก่าๆ หรือคนรักเก่ากลับมาทักทาย ทำให้จิตใจหวั่นไหว หากมีคนคุยอยู่ ความสัมพันธ์จะค่อนข้างนิ่ง ไม่คืบหน้า คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเรื่อยๆ แต่อาจมีประเด็นเก่าๆ ที่เคยเป็นปัญหา ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้ง ควรใช้โอกาสนี้ในการปรับความเข้าใจให้ชัดเจนไปเลย ความสัมพันธ์ยังมั่นคง แต่ขาดความหวาน สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังโรคเก่าๆ ที่เคยเป็นกลับมากำเริบ หรืออาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะหลังและไหล่ สุขภาพใจมีความเครียดลึกๆ จากความรับผิดชอบและความคาดหวัง ควรหาเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเองให้มากขึ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือ ความล่าช้า และการรอคอย การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือความสำเร็จที่คาดหวังไว้ ยังไม่มาถึง ทำให้รู้สึกท้อแท้ ต้องเตรียมความอดทนและแผนสำรองไว้เสมอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ใช้โอกาสนี้ในการสะสางงานเก่าที่ค้างค้างให้เสร็จสมบูรณ์ หากต้องรอผู้ใหญ่ ให้เตรียมเอกสารและเหตุผลสนับสนุนให้พร้อมที่สุด การเงิน วางแผนการเงินระยะยาว ทบทวนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และชะลอการซื้อของชิ้นใหญ่ออกแต่ก่อน ความรัก หากมีปัญหาเก่าๆกลับมา ให้ใช้เหตุผลและความเข้าใจในการพูดคุย เพื่อแก้ไขปมนั้นให้จบสิ้นไป